เฮ้ยโยสวัสดี กันด้วยนะครับ วันนี้ก็ <coughs> เฮ้ยโยสวัสดีวันนี้ก็อยู่กับผมในเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมา ทำการแจกรหัสสุดตึงนะครับเป็นรหัสที่ ตึงนะครับ ใช่ เดี๋ยวทำการรีวิวให้ดูก่อนละกันนะครับ ก็ เปิดมานะครับในคลังนะครับ สินค้า ในพวก ของนะครับ ก็ จะมีนี่นะครับ ดาบใหม่อ่ะ บัดดี้ซอสนะครับ เป็นดาบกระต่ายใช่ไหม แล้วก็ดาร์กเบดก็มีนะครับ ใช่ ก็ประมาณนี้โพ V2 ก็มีนะครับ ก็เป็นรหัสลับที่ ไม่ได้เล่นนานมาก ใช่ รหัสนี้แทบไม่ได้แตะเลยครับ ตั้งแต่ที่ทำคลิปมาก็ แทบจะไม่ได้เล่นรหัสนี้เลยนะครับ เพราะว่า ให้คนอื่นไปเล่นแทนนะครับ มันก็ได้แหละ ตอนนี้ก็ได้ทำการกลับมาเล่นแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะทำการแจกรหัสนี้นะครับ ตอน 5K Subscribe นะครับ ถ้าใครอยากได้นะครับ ก็ติดตามกันด้วยนะ ส่วนของนะครับก็ มีประมาณนี้นะ ก็ มีผลได้ด้วยนะ ก็โคตรตึงกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ ทำการ ก็มีฮาคิ V2 ด้วยนะ ใช่ โคตรตึงอ่ะ โคตรตึงอ่ะ ทางด้าน stat นะครับ ก็จะมี melee นะครับ แล้วก็ defense แล้วก็ซอสนะครับ สำหรับใครนะครับ ที่อยากจะได้ไปครอบครองนะครับ 5,000 sub นะครับ ติดตามกันด้วย game pass ก็มีครบ นะครับ ขาดแค่ไอ้นั่นอะ หาผลอย่างเดียวนะครับ ขาดแค่ game pass หาผลอย่างเดียวนะครับ ใช่ แต่ game pass อย่างอื่นก็มีครบนะครับ ก็ใช้ได้เลยแหละ เสียดายนะครับ รหัสนี้พิมพ์ไทยไม่ได้ ผมก็เลยเลิกเล่นไปนะครับ เพราะอย่างนี้นี่เอง ใช่ เจ้า ใจเย็นดีพ่อหนุ่ม ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นดี ใจเย็น จะเอาใช่ไหม มันจะเอาใช่ไหม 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 โอ๊ย โอ้ย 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 ไม่ไหวครับไม่ไหว โดนมันเปิดครับเมื่อกี้โดนมันเปิดถ้าไม่โดนนะ โอ้โหอาจจะชนะก็ได้นะอาจจะนะ ใช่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  ผลน้ำแข็งอเวกหมดหรือยังอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวไปดูทางด้านผลถาวรนะครับก็ ผลถาวรใช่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  ใช่ใช่ผลถาวร นะครับ เดี๋ยวเราก็ลงตรงนี้ไปก่อนใช่ ฮาคินะครับก็มีสีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน ฮาคิก็มีทุกสีนะครับขาดแค่สีแดงกับสีชมพู ตอนนี้ก็ใช้สีขาวอยู่ ผลน้ำแข็งอเวกยังไม่รู้จะไม่ได้แล้วไม่ได้เล่นนาน ก็อเวกแค่ skill แค่ skill เดียว นี่นะครับ ผลถาวร บอกเลยนะครับรหัสเนี้ย ไม่ต่ำกว่า10,000โลครับ ก็จะมีผลระเบิดนะครับและอีกมากมายเลย ก็มีผลมังกรด้วยนะผลมังกรนะ ผลลูมนะครับผลเวนอมนะครับ ใช่ประมาณนี้แหละ โคตรตึง โคตรตึง โอ้ยเด็ก ดูดิไหนอยากดูอ่ะอยากบวกอ่ะอยากบวกแล้ว เปิด PVP ไปก่อนเลย ก็ ที่1 3.3 M เองกลัวเลยวะ บับก็พอๆกันอ่ะ อ่าฮะ บวกเปล่า บวกเปล่า ไม่บวกไม่บวกเขาไม่บวก จังหวะนี้ต้องเปิดแล้วมันต้องเปิดแล้ว ตาบโดน เอ้ยไปไหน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  ก็ let's go โอ้ยกราฟิกหนึ่งกากมาก เยสผลโมจิว่ะโคตรเอา เฮ้ยผลผ้าเหรอผลอะไร ว้าว ตูม เอาหาย หายไปไหนแล้ว โอ้ยติด อุ้ย เอ้า ตูม อุ้ย แพ้ผลโมจิหรือเปล่า โอ้ย skill วืด หายไปไหนแล้วพ่อหนุ่ม โอ้โหพ่อหนุ่ม อะไรอ่ะ ไปสู้กับคนอื่นก็ได้ ก็รหัสนี้จัดว่าตึงนะครับ อ๋อคนนี้นี่หว่าที่มันฆ่าเราใช่ใช่ โอ้ย superhuman ว่ะ โหโหโห อุ้ย ทำไมมันตึงจังวะ เอ้ย เอา โอ้ skill ไม่ไปครับ โอเค มีทูชิตะด้วยนะ โคตรตึงอ่ะ โคตรตึงอ่ะ ทูชิตะอยู่ไหน หาก่อน รหัสเนี้ยตึงสุดแล้ว นี่ทูชิตะครับ ดูไว้ ดูไว้ ก็ skill ปั๊บปั๊บปั๊บประมาณนี้นะฮะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ ขอไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามให้ถึง 5,000 sub ด้วยนะครับ ถ้ากดแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องกดอีกทีนะ รอบเดียวก็พอ โอเค ไปละ บ๊ายบาย